ผู้เข้าประกวดนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจหมายเลข 1 น้ำ ณัฐพัฒน์ พงษ์สวัสดิ์สิริกุล ขอเชิดชูเกียรตินางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2514 คุณแม่จารุณี ชัยมงคลค่ะ
หมายเลข 2 ลูซี่เชียงใหม่ เชิดชูเกียรติน้องคิตตี้ วัตถุสิริใจกลาง นางสาวเชียงใหม่ปี 2561 เจ้า
แก้วสีหา เชิดชูเกียรติพี่ปลายฟ้า นฤมล สิทธิวัง พุทธศักราช 2562 ปีที่ 86 นางสาวเชียงใหม่คนที่ 66 ขอบคุณค่ะ
คณา คณาศักดิ์นักรบ นางสาวเชียงใหม่ในดวงใจคือ น้องโบ สุภาพร ฤทธิพฤกษ์ เจ้า
หมายเลข 6 อองตอง ธนารุจี สุสา varanon คัฟเวอร์เป๋นเจ้ายายฟองจันทร์ อินทขัต ปฐมบทแห่งเวทีนางสาวเจียงใหม่ประจ๋ำปี๋ 2477 เจ้า
8 เบาหวิว เมรุมาศ ปลองสูง เชิดชูเกียรติแม่ฟองจันทร์ อินทขัต นางสาวเชียงใหม่คนแรกของโลก ขอบคุณเจ้า
สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจหมายเลข 9 ชยาภัทร โรจน์ทัศนี ขอเชิดชูเกียรติคุณเกศวรินทร์ ศรีกิ่งเป้า นางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2566 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผู้เข้าประกวดนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจหมายเลข 10 นะคะ แคนดี้ แคนดี้ นาทีรบ คัฟเวอร์เป็นพี่โบ สุภาพร ฤทธิพฤกษ์ นางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2560 ค่ะ
สวัสดีค่ะ แอน บัววา แก้วกัลยา ผู้เข้าประกวดหมายเลข 11 คัฟเวอร์เป็นวันจุฬา สรลำ นางสาวเชียงใหม่ปี 2547 ค่ะ
2 ชลิตา ชลิตา แก้วงามเมือง เป็นคุณโบ สุภาพร ฤทธิพฤกษ์ นางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2560 ขอบคุณค่ะ
ผู้เข้าประกวดนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจ 2568 หมายเลข 13 ฟาลุก วัชริยา เพริศนภาภรณ์ ขอเชิดชูเกียรตินางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2563 พี่ซินดี้ อเล็กซานดรา แฮงกี้ 4 ตรีชฎา เก๋อก้องธรรมราช Represent ปลายฟ้า นฤมล สิทธิวัง นางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2562 นิยามของคำว่าแม่ แม่คือผู้ให้ ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน แต่ถ้าอยากหน้าสวยสดใสต้องเกลินสกินบูสเตอร์เซรั่ม ห้าหยดจบๆ เหมือนปลายฟ้าค่ะ
หมายเลข 15 โมนา วาสินี ศรีคนงาม ขอเชิดชูเกียรตินางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2564 กานต์ ชนิกานต์ สุพิทยาภรณ์ ขอบคุณเจ้านักเจ้า
หมายเลข 16 โกโก้ ชนิกุลภัสสร ประภากรวราพงศ์ ขอร่วมเชิดชูเกียรติพี่กานต์ ชนิกานต์ สุพิทยาภรณ์
แก้ว แก้วมณี ศรีล้านช้าง โคเวอร์เป็นคุณดวงใจ วินิจกุล นางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2544 ขอบคุณค่ะ Merci beaucoup.
ลูกโอ๊ค กรกมล วชิรรัตนานนท์ Represented นางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2566 สแตมป์ เกศวรินทร์ ศรีปิ่นเป้า
ทิพย์พันดาว สกาวดารา โคเวอร์เป็นคุณกุ้ง นริศรา เมืองเงิน นางสาวเชียงใหม่ประจำปีพุทธศักราช 2535 ใครไม่เงิน นริศรา เมืองเงิน
เชียร์ค่ะ ขอเชิดชูเกียรติ สแตมป์ เกศวรินทร์ ศรีปิ่นเป้า นางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2566 ค่ะ Thank you.
3 อิม็อกซิซิลลิน เภสัชกรหญิงทัศยา ขันตี ขอเชิดชูเกียรติ คุณกานต์ ชนิกานต์ สุพิทยาภรณ์
หมายเลข 24 ภูสานิสา ลราฉาย ขอเชิดชูเกียรติที่สุดของหัวใจ คุณแม่รุ่งทิพย์ พินโย นางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2510 ขอบคุณเจ้า
กรชวัน อุปลักษณ์ ขอเชิดชูเกียรติ คุณแม่บัวแก้ว อินสุวรรณ นางงามเจียงใหม่ ปี พ.ศ. 2482 ขอบคุณเจ้า
ละราชา ณ เชียงใหม่ โคเวอร์เป็นแม่ฟองจันทร์ อินทขัต สตรีผู้เปิดประตูนางสาวเชียงใหม่คนแรกของประเทศไทย
หมายเลข 5 ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงภัครดา จันทิมา ขอเชิดชูเกียรติน้องโบ สุภาพร ฤทธิพฤกษ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวนแก้ว เชิดชูเกียรตินางสาวกฤชพร หอมบุญญาศักดิ์ นางสาวเชียงใหม่ประจำปีพุทธศักราช 2553 ขอบคุณค่ะ
นางสาวนานะ มาประเสริฐ ขอเชิดชูเกียรติ คุณหมอมินน่า แพทย์หญิงแก้วทิพย์ นรนิธิวรรณค่ะ